นั่นเป็นตัวบ่งว่าท่านมีทรัพย์เยอะขนาดได้บ้านเก็บไม่พอนะ ต้องไปเก็บนอกบ้านนะคิดดู <laughs> เก็บนอกบ้านนะ แต่ฝังไว้นะฝังไว้ นะตอนหลังก็โดนแม่น้ำเสาะทางหายไปนะ คุณโยมยืนดีๆหน่อยนะอยู่ใกล้ๆนะระวัง <laughs> เคยมีคนลงไปนะ ลงไปแบบไม่ได้ตั้งใจ นะปรากฏว่าใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาได้ <laughs> ต้องพยายามกันเป็นหน้าดูเลยนะ เดี๋ยวเราจะได้มา ขอทรัพย์กับพ่อปู่นะท่านเศรษฐี นะท่านทิ้งทรัพย์ไว้เยอะๆเลยนะ เดี๋ยวแต่ว่าเราจะหาเจอหรือหาไม่เจอเลยนะ <laughs> นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยแบงค์10 กว่าปี นะเดี๋ยวกลับไปได้10 ล้าน นะ exchange เรียบร้อยเป็นบาทเป็นล้านบาทเลยนะ <laughs> นะเป็นบาทเลย นะก็จะได้ ทำพิธีบูขอ นะทรัพย์สมบัติกับนะท่านเศรษฐี นะที่นี่มีเทวดาดูแลอยู่นะ ที่เทวดาดูแลมันต้อง เรียกว่าต้อง ให้เกียรติเทวดาหรือว่าขอเจ้าที่เจ้าทาง นะ <coughs> ต่อไปก็จะได้อธิษฐานขอสมบัตินะ ตั้ง นึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณก่อนนะ นมัสการพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมาตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมา สัมต่อไปก็จะได้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางว่าตามอิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
อิติปิโส
อิติปิโส
วิเสเสอิ
วิเสเสอิ
อิเสเส
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิเมนา
อิเมนา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธปิติอิ
พุทธปิติอิ
นะมามีมา
นะมามีมา
มหาลาภา
มหาลาภา
อิติพุทธัสสะ
อิติพุทธัสสะ
สุวรรณังวา
สุวรรณังวา
พระชตังวา
พระชตังวา
มณีวา
มณีวา
ธนังวา
ธนังวา
พีชังวา
พีชังวา
อัตถังวา
อัตถังวา
ปัตถังวา
ปัตถังวา
เอหิเอหิ
เอหิเอหิ
อาคัจเฉยะ
อาคัจเฉยะ
อิติมีมา
อิติมีมา
นะมามิหัง
นะมามิหัง
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ ตบกระเป๋าสตางค์สัก3 ครั้งมา เสกเรียบร้อยละกลับไปทรัพย์เต็มกระเป๋าเลยครับ ทรัพย์เต็มกระเป๋าไปเบิกจากธนาคารมาใส่นะ
โกยไปเต็มกระเป๋าเลย
บ้านเมืองคอยทำนาย ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฮะ อะไร อันนี้บ้านท่านไหน บ้านองคุลิมาน ก็ท่านก็เกิดที่นี่แหละองคุลิมานก็เกิดที่นี่แหละอยู่ที่นี่แหละ จนอายุได้7 ปีพ่อก็เลยส่งไปเรียนที่ ตากศิลา ตากศิลาแล้วก็ไม่เคยกลับมาบ้านอีกเลย
ไม่มีค่ะ
แต่พ่อท่านก็อยู่ที่นี่
เราไม่มีอยู่แล้ว
เป็นปุโรหิตอยู่ดูแลชะตาดูแลดวงชะตาราศีบ้านเมือง คอยเป็นผู้ทำนายเป็นโหรนั่นเอง
ขอท่านปู่มา
เป็นโหร ทำไมขาดำเนี่ย
ไปขอ เพราะเราไปขอท่านปู่มาเยอะก็เลยเอาองคุลิมานคุ้มครอง
ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็
ได้